เรียนท่านหัวหน้าส่วน
สืบเนื่องจากการประชุมเมื่อที่ปภเมื่อ
บัญชาให้สำนักพื้นที่ที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ ข้อกังวลของพี่ดีเจแดงเนี่ย เราได้มี
ใช้งบอย่างเงี้ยมาสนับสนุนการทำงานสรุปก็คือการทำงานด้วยกัน อุทยาน มีพื้นที่มีคน แต่ไม่มีเงินอบตมีเงินแต่ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ ไม่มีคนก็ มาทำด้วยกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เอาเฉพาะเท่าที่วิกฤตก่อนส่วนปีต่อไปทุกแห่งเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนที่สองครับก็คือปีนี้เราได้งบพิเศษมาก็คืองบที่มาจากผ่านทางงบกลางนะผ่านกองทัพบก นะตรงนี้ของบกลางไปนะ
สามารถเผาได้เนี่ยก็จะให้กระจายกันว่าเราจะเผากันยังไงส่วนในช่วงเวลาห้ามเผาเนี่ยก็อยากให้สื่อช่วยประชาสัมพันธ์ว่า ทุกพื้นที่โดยเด็ด
ที่ชัดเจนว่าพื้นที่ไหนเข้าได้พื้นที่ไหนเข้าไม่ได้นะครับ การเข้าโดยลักษณะที่เป็นภัยคุกคาม แน่นอนนะครับจะเข้าไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นที่ห่วงห้ามเนี่ยเราจะพื้นที่ที่อ่อนไหวเสี่ยงเราจะไม่ยอมให้เข้าเพราะวันนี้นะครับคือขออนุญาตเรียนท่าน
ปราบปรามจับกุมแล้วก็ในช่วงหลังเผา หลังห้ามเผาเด็ดขาดก็นั่นแหละก็เป็นช่วงของการรณรงค์เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของเงินงบประมาณ ส่วนที่สองเรื่องคนครับเรื่องคนเนี่ย เราก็ต้องใช้วิธีการดับไฟไปด้วยกัน ดับไฟไปด้วยกันตรงนี้คือเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน ซึ่งท่านรับผิดชอบเขตอุทยานเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดแปด ล้านไร่ใช่ไหม สองจุดแปด ล้านไร่นะครับ แล้วก็ป่าไม้ นะ ก็คืออาสาสมัครพิทักษ์ป่าหรืออาสาสมัครอะไรต่างๆในชุมชนตรงนี้ก็ต้องต้องมาร่วมกันทำนะอันนี้เป็นเรื่องของคน ก่อนห้ามเผาเด็ดขาดโอเคนะก่อนห้ามเผาเด็ดขาด ช่วงนั้นก็รณรงค์ไปนะห้ามเผาเด็ดขาด สี่สิบห้า วันก็ต้องเข้มงวดนะปราบปรามจับกุมแล้วก็หลังเผาช่วงเวลาใช่ไหมครับซึ่ง ทั้งท่านหัวหน้าลอย นะครับนะก็ได้บอกแล้วว่าในพื้นที่ของท่านเองท่าน กำหนดได้แปลงแปลงละเท่าไหร่อะไรท่านรู้หมดนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ก็ก็ต้องไปจัดการตรงนี้นะทั้งเรื่องการจัดระเบียบการเข้าออก
สวสิบสามแพร่นะครับเป็นสำนักบริหารพื้นที่รักสิบสามเราเนี่ยก็ได้รายงานรายงานต่อท่านนายกรัฐมนตรีให้รับทราบว่า ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของเราที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับ ซึ่งพื้นที่สำคัญ แก้ตรงนั้นนะครับท่านผู้ควร อันเนื่องมาจากสภาพนะครับสภาพป่าที่เป็นป่าเต็งรังป่าในป่าได้รายงานขั้นตอนในการ เตรียมความพร้อมในเรื่องของป้องกันไม่ให้เกิดการเกิดไฟได้อย่างไรในการบัญชาการเหตุการณ์มากขึ้นนะครับซึ่งผมได้สั่งการให้มีการ การเตรียมความพร้อมให้ต่อทุกจุดก่อนนะครับขออนุญาตครับ
ครับเรียนท่าน ผู้อำนวยการสำ
นำเรียนนะครับ hotspot ที่ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางจุดอาจจะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละจังหวัด ที่ hotspot มาจากพื้นที่ป่า เพราะงั้นใน เก้า จังหวัดภาคเหนือเราถือว่าไฟป่าเป็นต้นเหตุของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ขออนุญาตนำเรียน วันนั้นวันที่ เก้า มกรานะครับ ทางท่านผู้ว่าก็ได้ให้ความสำคัญกับสื่อ ว่าอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบที่เกิด hotspot หลักๆนะครับ ท่านก็เลยให้ทางปภได้กรุณาทำหนังสือนะครับเรียนเชิญ ที่ส่วนหลักๆนะครับ
มีมาตรการที่เปลี่ยนจากปีที่แล้วนะครับโดยเรานำเอาข้อมูลจากปีที่แล้วเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง นะแล้วก็วิเคราะห์กันว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรและเกิดขึ้นมากในช่วงไหนก็พบว่าปีที่แล้วเนี่ยเราใช้วิธีห้ามเผาเด็ดขาด เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบห้า วันตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายนปรากฏว่าค่าของหมอกควันและไฟป่าแล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังสูงอยู่นะเกินค่ามาตรฐานเกินจำนวนวันอะไรไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ได้มีการประชุมศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหานะและเชิญหน่วยงานมาพูดคุยกันแล้วก็เชิญพี่น้องสื่อมวลชนเชิญทุกภาคส่วนมาคุยว่าจากปีที่แล้วเนี่ยที่มันมันเป็นปัญหาเยอะปีนี้เราต้องปรับมาตรการแน่นอนนะครับก็คุยกันจนได้ข้อสรุปแล้วก็ตกผลึกแล้วนะว่าเราจะใช้มาตรการควบคู่กันไปผสมผสานนะคือหนึ่งลดจำนวนวันห้ามเผาลงเหลือแค่ สี่สิบห้า วันคือเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึง สามสิบ เมษายนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงห้ามเผาเด็ดขาดนะครับอ่า อันที่สองก็คือมีการกำหนดวันก่อนห้ามเผาเด็ดขาดช่วงนี้จะใช้วิธีบริหารเชื้อเพลิงก็คือบริหารโซนพื้นที่บริหารวันเวลาในเรื่องของการที่จะจัดการเชื้อเพลิงหรือในเรื่องของการเผาตรงนี้ให้ดีซึ่งทางหน่วยงาน ทางสำนักอนุรักษ์ที่ สิบสาม ซึ่งคุมพื้นที่ของกรมอุทยานนะครับกับหน่วยงานของศูนย์ป่าไม้สำนักป่าไม้ที่คุมพื้นที่ของเขตป่า ก็ได้มีมาตรการในเรื่องของการบริหารเชื้อเพลิงที่ชัดเจนกำหนดออกมาเป็นแผนนะครับแต่ว่าต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือกับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนด้วยนะครับในเรื่องของการที่ต้องมาทั้งลงทะเบียนแล้วก็ในเรื่องของการแจ้งในเรื่องของการที่ท่านจะจะเผาหรือว่าจะบริหารเชื้อเพลิงในช่วงนั้นอย่างไรอีกส่วนหนึ่งก็คือหลังเผาก็จะเน้นในเรื่องของการ จัดการสร้างความเข้าใจนะครับเพราะนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับว่าช่วงห้ามเผาเด็ดขาดของจังหวัดน่านปีนี้ก็ขอความร่วมมือห้ามเผาอย่างเด็ดขาดนะส่วนถ้าท่านจะเผาท่านจะจัดการเชื้อเพลิงท่านจะจัดการ พื้นที่เพื่อเพาะปลูกอะไรยังไงก็ขอให้เป็นในช่วงของก่อนเผาแล้วก็ ช่วงก่อนเผาเด็ดขาดกับห้ามเผาเด็ดขาดตรงนี้ไปปีนี้เราบูรณาการเราทำงานด้วยกันนะครับมีในส่วนของกองทัพบกได้ลงมาด้วยนะก็คือจะมีการจัดชุดในการรณรงค์ลงไปในพื้นที่เคาะประตูบ้านในช่วงก่อนเผาเด็ดขาด นะ ครับเสื้อรณรงค์นะสร้างความเข้าใจและขอความร่วมมือไม่ให้เผา ส่วนช่วงห้ามเผาเด็ดขาดจะเป็นมาตรการเข้มข้นในการปราบปรามแล้วก็ในการจับกุมนะครับเพราะนั้นจะอยู่ในช่วง สี่สิบห้า วันนี้แหละครับนะก็จะต้องเข้มแหละครับในช่วงนี้เพราะเป็นช่วงที่เราเราเราห้ามเด็ดขาดนะครับส่วนหลังเผาเด็ดขาดช่วงนั้นก็ก็โอเคก็จะเป็นชุดในเรื่องของการรณรงค์สร้างความเข้าใจตรงนี้ไป นะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยในปีนี้ได้มากก็คือพี่น้องสื่อมวลชนที่ปีนี้เราทำงานด้วยกันแต่เนิ่นๆในการที่จะมาทำความเข้าใจแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็จะช่วยครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ทั้งสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์สื่อเพจนะต่างๆทั้งหลายตรงนี้นะครับก็ จังหวัดน่านก็คาดหวังนะคาดหวังไว้ว่าปีนี้เราน่าที่จะควบคุมสถานการณ์ ให้อยู่ในระดับที่ที่ไม่วิกฤตนะครับให้อยู่ในระดับที่ไม่เป็นปัญหาที่กระทบต่อขาดการสร้างจิตสำนึกนะตลอดจนทั้งช่วงเวลาในการห้ามเผาปีที่แล้วมันนานเนี่ยมันยาวนานถึงเจ็ดสิบห้าวันที่มันครอบคลุมช่วงเวลาเกือบทั้งหมดมันก็เลยไม่มีทางออกนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมาตรการการปราบปรามการจับกุมเนี่ยมันยังไม่ได้กระทำอย่างจริงจังนะครับนะแต่ปีนี้เรามุ่งมั่นครับนะครับว่าว่าทุกอย่างมันต้องประกอบส่วนกันทั้งเรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การ ช่วงก่อนเผาเด็ดขาดตรงนั้นอ่ะผมคิดว่าการบริหารจัดการโซนบริหารจัดการทาง